ดวงของชาวราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ชาวราศีเมษราหูเข้ามาอยู่ที่ตัวเองนะคะ อาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกวุ่นวาย หรือคุณอาจอยากอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองใหม่ๆ สิ่งอะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันขมุกขมัว ฉันอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ตั้งจิตให้แน่วแน่ มีแรงกายแรงใจเป็นของตนเองนะคะ แล้วก็มีสติรอบคอบนิดนึง เพราะว่าถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกแบบอยากจะถ้ามีหนี้มีสินนะ อยากจะปลดหนี้ให้มันหมดหมดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ดวงการเงินยังดีอยู่ แต่ว่าถ้ามีหนี้มีสินก็ยังมีเงินที่จะไปปลดหนี้ มีคือได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปยังไม่ค่อยได้เหลือเก็บ เพราะฉะนั้นราหูที่เข้าเรือนตัวเองเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณเหมือนกับเริ่มปฏิวัตินวัตกรรมตัวเองใหม่ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ อยากจะมีเงินเก็บ อยากจะก่อร่างสร้างตัวนะคะ การงานนะ จะได้เงินจากการงาน แต่ต้องเป็นลักษณะการวางแผน คิดตรรกะอะไรให้รอบคอบ แล้วการเงินที่คุณจะได้มา คุณจะได้มาอย่างดี ได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบ คือได้ได้มาไม่ยากแต่ขอให้วางแผนก่อนนะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะคะ ดาวความคิด ดาวการตัดสินใจ ช่วงนี้อาจจะคิด คือมันเป็นช่วงที่ราหูเข้าตัวเองเนาะ คุณอาจจะคิดกลับไปกลับมา มันยังสละตะ มันยังมีบทสรุปของตัวเองไม่จบ ว่าฉันจะทำแบบไหนดีอะไรดี ถ้ามีโอกาสนะคะ หรือมีกัลยาณมิตร มีคนที่ปรึกษาอะไรได้หรือแม้กระทั่งเราเราไม่รู้ว่าเราจะไปปรึกษาใคร อาจจะขอให้นั่งสมาธิ ขอให้จิตใจเรานิ่งๆ เพื่อที่จะแบบพิจารณา คิดไตร่ตรอง เพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนราศีกันเนี่ย มันหมายถึงว่าถ้าคุณคิดหรือวางแผนอะไรเกี่ยวกับการเงินอย่างรอบคอบก็ตาม ความสำเร็จมันจะมา มันจะมีผู้ใหญ่เกื้อหนุนสนับสนุนได้อย่างดีแต่ขอให้คุณน่ะวางแผน มีการจัดการเป็นระบบระเบียบ เพราะฉะนั้นอย่าไป อย่าไปมัวคิดกับสิ่งที่แบบว่า เอ๊ะทำดีไหม ทำอย่างนี้ดีไหม อย่างนี้ดีไหม อะไรเงี้ย อย่า อย่าไป อย่าไปเสียเวลา เขียนมาเป็นเลย เขียนเลยมาเป็นแบบแผนรายละเอียด ว่าเราจะทำอย่างนี้ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ละเอียดรอบคอบกับชีวิตนะคะแล้วการทำงานผลงานนะคะ ผู้ใหญ่จะให้ความชื่นชมหรือมีโอกาสอะไรเข้ามานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าช่วงนี้ใครทำอะไรลับหลังคุณ คุณจะมี sixth sense ดีนะคะ จะมีเรื่องอะไรต่างๆที่แบบเหมือนมีสัญชาตญาณหรือมี ความ sensitive อาจจะฝันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอืมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยมาเตือนคอยมาแบบให้คำแนะนำนะคะ ก็ทำบุญกรวดน้ำไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเพื่อที่จะนำความสุขความเจริญมาให้ตนเองนะคะ